หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าทำตามเป้าหมายสักที ให้คุณลองถามตัวเองก่อนว่าอะไรคือข้อจำกัดที่ทำให้คุณคิดว่าเป็นไปไม่ได้ค่ะ เมื่อรู้แล้วว่ามีข้อจำกัดอะไร ให้ลองคิดต่างเพื่อจะได้ลงมือทำงานนั้นสักที และนี่คือวิธีใช้ข้อจำกัด เพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้เริ่มลงมือทำค่ะ ข้อ 1 ให้คุณจัดการส่วนที่จัดการได้ก่อน เริ่มจากการทำสิ่งที่ง่ายที่สุดค่ะ ถ้าต้องรอให้พร้อมทุกอย่างคุณก็จะไม่ได้เริ่มทำสักที ดังนั้นให้คุณทำในส่วนที่คิดว่าง่ายที่สุดก่อนค่ะ 2 ให้คุณลดขนาดเป้าหมายลงค่ะ หากงานที่ทำเนี่ยมีเป้าหมายที่ใหญ่เกินจนรู้สึกว่ายากที่จะทำให้สำเร็จค่ะ ให้ลองลดขนาดของเป้าหมายลงเรื่อยๆ จนกระทั่งคุณรู้สึกว่าอยากที่จะลงมือทำแล้วค่ะ ข้อที่ 3 กำหนดจุดบ่งชี้ความสำเร็จค่ะ ลองวางเป้าหมายเล็กๆ ระหว่างทางของงานนั้นๆนะคะ ทำให้เป็น small win ค่ะ เพราะความสำเร็จเล็กๆเนี่ยจะช่วยสร้างแรงกระตุ้นให้คุณเกิดความกระตือรือร้นในการทำให้มันสำเร็จไปได้อีกเรื่อยๆค่ะ จนลุล่วงเป้าหมายใหญ่ในที่สุดค่ะ ลองดูนะคะ